โอ้โหเช้าอันสดใสวันนี้ฮะ พามาชมดอกไม้สวยๆในสวนนะ อันนี้คือดอก ดาวกระจายสีชมพูฮะ สวยงามฮะนะ นี่ ดูสีเขาออกโทนบานเย็นฮะ สวยจริงๆฮะ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้านี้น้าเล็กพา ชมดอกไม้ในสวนของ แฟลต6เรานะ มีดอกไม้หลากหลายสีให้ ชมกันมีหลากหลายชนิดให้ชมกันนะ ตื่นเช้ามาผ่อนคลายนะได้ดูธรรมชาติสวยๆนะ เก็บเกี่ยวเอาสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานะมาเป็นความสุขนะ ทำให้จิตใจเราตัว ผ่อนคลายไปทำงานแล้วก็ มันจะทำมีความสุขนะ พร้อมที่จะแบ่งปันคนอื่น เนี่ย ไปเดี๋ยวชมดอกไม้ในสวนกันดีกว่า สวัสดีครับเช้านี้น้าเล็กพา ชมดอกไม้ในสวนของ แฟลต6เรานะ มีดอกไม้หลากหลายสีให้ ชมกันมีหลากหลายชนิดให้ชมกันนะ ตื่นเช้ามาผ่อนคลายนะได้ดูธรรมชาติสวยๆนะ เก็บเกี่ยวเอาสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานะมาเป็นความสุขนะ ทำให้จิตใจเราตัว ผ่อนคลายไปทำงานแล้วก็ มันจะทำมีความสุขนะ พร้อมที่จะแบ่งปันคนอื่น เนี่ย ไปเดี๋ยวชมดอกไม้ในสวนกันดีกว่าสวัสดีครับยามเช้าวันนี้พาชมดอกไม้ในสวนของเรานะ ในสวนนี้ก็เทพมิตรก็ ปลูกดอกไม้ไว้หลากหลายชนิดนะ มาเป็นดอกเทียนนะ ดอกหงอนไก่ สวยๆดอกบานชื่นนะ ดอกบานเช้าดอกบานเย็น หลากหลายฮะนะ เนี่ยสวยงามฮะ คือมองไปทางไหนมันก็รู้สึกว่าสดชื่นนะ หรือบางครั้งไม่เห็นดอกแต่ว่าเห็นต้นเห็นใบสีเขียวๆมันก็รู้สึกว่าผ่อนคลายฮะ นี่แหละฮะ น้าเล็กก็ มาเก็บเกี่ยวเอาความสุขที่อยู่ในสวนเรานี่แหละ ก่อนที่จะไปทำงานนะ แต่สำหรับวันนี้นะอยากจะพามาชมดอกไม้สวยๆอีกหนึ่งชนิดนะ นั่นก็คือดอกบานชื่นสีชมพูไม่ใช่ ดอก ดาวกระจายฮะดอกดาวกระจายสีชมพู เนี่ย คือพอดีเมื่อวานเนี่ยน้าเล็กได้ เมล็ดพันธุ์ดาวกระจายสีเหลือง ก็เลย จะเอามา ให้เทพมิตรได้ปลูกรวมกันกับดาวกระจายสีชมพูนะ ที่ได้มาเขาบอกว่าเป็นดอกซ้อน ดอกซ้อนมันก็จะเป็นมีกลีบเป็นอีกชั้นหนึ่งเพิ่มขึ้นนะ อันนี้มันแค่ชั้นเดียวนะเนี่ย ก็ จะทำให้บรรยากาศของเราเนี่ยสวยงามมากขึ้น ไม่ต้องไปเที่ยวไกลฮะ เดินรอบแฟลตของเรานี่ก็มีดอกไม้สวยๆเลย นี่ฮะ สวยงามเลย พอแก่เขาก็จะติดฝักนะเนี่ย ก็ติดฝัก พอฝักแก่ก็สามารถที่จะเอาไปเพาะได้นะ อันนี้แค่หนึ่งเมล็ดนะต้นนี้หนึ่งเมล็ด คิดดูถ้าเป็น ในนี้ประมาณ10เมล็ดเนี่ยโอ้โห บานสวยงามเป็นทุ่งเลย คือตอนแรกเรามีเยอะบางทีก็มันเยอะเกินไปก็ ทิ้งทิ้งขว้างๆไม่ค่อยสนใจ อาจจะมีหลงเหลือมาสักต้นสองต้น ที่มันเมล็ดมันกระจายมา งอก เราก็ดูแลต่อมันก็ กลับมาสวยงามเหมือนเดิมนะ แต่ปริมาณอาจจะน้อยลง แต่ต่อไปเราก็ต้อง ค่อยๆเก็บสะสมเมล็ดพันธุ์แล้วก็ เพิ่มขึ้นอีกเหมือนเดิมนะ นี่แหละฮะธรรมชาติบางที เรามีอะไร อันที่มีอยู่เราก็ ไม่รู้คุณค่ามันนะ แต่พอมันหายไป ก็รู้สึกเสียดายอยากจะหากลับมาเหมือนเดิมเป็นเรื่องธรรมชาตินะ คนเราใกล้เกลือกินด่าง หรือว่าจะรู้คุณค่าของเกลือก็ต่อเมื่อแกงจืด เนี่ยสุภาษิตของ คนไทยเนี่ยยังใช้ได้นะ ธรรมชาติสวยๆนะน้าเล็กเก็บมาฝากกันยามเช้าฮะ เช้าวันศุกร์วันศุกร์แห่งชาติ ก็เป็นวันทำงานวันสุดท้ายของพวกเรา ในสัปดาห์นี้ เป็นไงฮะดอกหลากสีสวยงามไหม นี่แหละคนรักธรรมชาติคนรักสีเขียว นะ ก็จะเป็นอย่างนี้แหละ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนาย Channel สวัสดีครับ